อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองจำได้ป่ะเฮดที่เราไปช่วยเหลือคนของชมรมมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเขากำลังจะจัดงานขึ้นที่ไหนนะบัง
อาคาริเบีย
วันที่เท่าไหร่ครับ
หกเมษา
และในงานมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีอาหารเยอะแยะมากมาย มีโต๊ะสุลต่าน
เออ
มีโต๊ะจีนด้วย
โอ้โหประธานตอบเยอะแล้วเขาจอดรถที่ไหนจ๊ะบัง
โอ้โหจอดรถได้บริเวณแถวนี้นะนี้ก็ได้นะครับหรือบริเวณใกล้เคียงทางตรงชูสเบอรี่นะครับผม
บังสบายดีไหม
สบายดีมาก
แล้วในงานอีดิน Fitri เนี่ยมันเป็นการรวมตัวของใครมั่งนะบัง
มุสลิมเจริญกรุงประมาณ สิบสาม มัสยิด
ก็ก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเลยฝากนิดนึงครับเกี่ยวกับงานนี้เลยจ้ะ
ฝากทุกคนมาเที่ยวงานนี้วันที่ หกเมษายนหลังบวชหกเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
งานนี้มีความหลากหลายมากมาย แต่ว่ารายได้หักค่าใช้จ่ายไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมไฟไหม้
อ๋อ
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง
อัลฮัมดุลิลละปีนี้จัดปีที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะเนี่ย
จำไม่ได้
บางทีก็บอกว่าจัดปีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ปีเนี้ยเขาเป็นประธานมาอุดหนุนกันได้นะอาหารประมาณสักกี่ร้าน
ห้าสิบกว่าล้านได้แล้วนะ
อัลฮัมดุลิลละนะก็ออกบทหกพอดีเลย Fitri Mini Fest นะมุสลิมเจริญกรุงถนนหลากหลายวัฒนธรรมกับสายน้ำการค้าและก็การช่วยเหลือจิบน้ำชาการกุศลชมสถานที่ประวัติศาสตร์ย่านเจริญกรุงประมาณนี้เว้ยเฮดมาได้นะวันที่ หก เมษายนจ้ะที่อาคารลิเบียและเจอกันจ้ะซานองฮาลองชิลอ่านี่อาคารลิเบียอยู่ข้างบนเห็นป่ะอาคารลิเบีย